สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากับคลิป Deck Profile ของ V Series ซึ่งเป็น Deck Shadow Paladin หล่อเท่ที่น้องๆชอบ สุดยอดแห่งความแรงแล้วก็เป็น clan ยอดนิยม ราคาไม่เคยตกเลยนะครับ อ่า deck มาแรงจริง deck มาแรงจริง ก่อนจะเริ่มคลิปก็ขอฝากซองคุม sleeve Aegis ครับผม ของดีจากร้านไทยนะครับผม อ่าผลิตต่างประเทศก็จริงแต่เราควบคุมคุณภาพอยู่นะครับ จะเป็นขนาด หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่ มิลลิเมตรครับผม หนึ่งกล่องมี แปดสิบ ซอง ใช้คุมซองไว้ชวาหรือโปเกมอน ซองจะเป็นลักษณะนี้ อ่า ด้านหลังจะสากครับผม ด้านหน้าจะเรียบ ถ้าเราใส่ซอง อันนี้เป็นซองเหมือน เหมือนซองอัลต้าโปรนะ เป็นของเอเจนต์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้รุ่นนี้ที่เอาไว้คุมแวนเนี่ยมันหมด ถ้าใส่เข้าไปปุ๊บมันก็จะพอดีกันประมาณนี้ นี่ เห็นไหมครับ ใครสนใจก็ลองสั่งไปลองได้ มี แปดสิบ ซอง ยังไงก็ไม่น่าจะแตกทั้งหมดหรอก อย่าลืมนะครับ ซองคุมยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว ยิ่งน้องๆมือหนักก็จะเป็นโป๊ะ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 ได้เลย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกัน รู้สึกไหลไปเรื่อยแล้ว อย่างแรกเลยตัวเริ่ม ฟูเบลครับผม เมื่อถูกไล่ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ อันนี้เรียงเกรดสามไว้ก่อน สุดยอดตัวหล่อเท่ของท่านเลนครับผม มัน มันเท่จริงๆแหละ มันเท่มาก Phantom Buster Dragon ครับผม เทค มีสองเทคครับผม แอค ช่องแวน คาร์บานหนึ่ง กินเลียสามใบครับ คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองสามใบ แล้วก็ unit นี้บวกหมื่นห้าบวกคีเทคที่สองครับ ถ้าบน damage zone ของคู่แข่งมีสี่ใบหรือต่ำกว่า และ rear guard ของคู่แข่งเป็นศูนย์ soul blast ด้วยการ์ดเกรดสามครับ ยิง damage ใส่ฝั่งตรงข้ามหนึ่ง dam เร่ง dam นะครับ เร่ง dam สี่เลยสี่เลย ตัวนี้ยังไงก็ต้องสี่ต่อมาตัวหล่อเท่ครับ ด้านมืดของราชาอัศวินอันเฟรดเป็น The Dark Dictator ครับผม ใน turn คุณ unit นี้ได้รับ power บวก สองพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณอ๋อเทคเหมือนอันเฟรดภาค G หรือภาคดั้งเดิมนั่นเอง แต่ boost ได้นะ เทคต่อมาครับ counter blast หนึ่งครับ call การ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าจากบนมือหนึ่งใบ อ่า ไม่เกินหนึ่งใบและ unit นั้นบวก power ห้าพัน ครับ คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบ ใส่สี่ครับ ใส่สี่ตัวต่อมา คาครับผม เทคช่อง van ช่อง rear ครับ เป็น act soul blast หนึ่งครับ ดู top ใบบนสุด ว่าจะ call ลงช่อง R หรือลง drop ครับ ถ้า call unit นั้นบวก ห้าพัน ครับผม เมื่อจบ turn ก็จะ retire unit นั้นทิ้ง อ่ะ มาถึง พระเอกหล่อเท่ด้านมืดของเรา Buster Dark ครับผม ก็จะเป็นตรงข้ามกับ Buster Blade นะ เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเองหนึ่งใบอ่า cost ประหยัดกว่า Buster Blade อีก เทคที่สองครับ ถ้าคู่แข่งของคุณไม่มี rear guard ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับ unit นี้ได้บวกหนึ่งเด้งได้ได้ด้วยใส่สี่ครับพระพระเอกของเรา อ่ะ ตัวตีกระแทกแรงๆครับผม เคิร์ดแลนเซอร์ ถ้าคุณจะ call การ์ดใบนี้จากบนมือครับ ต้อง call ในช่องที่มี unit อยู่เท่านั้น ก็คือต้อง call ทับนะครับ ช่อง R ครับ เมื่อลงสนาม soul blast หนึ่งครับ unit นี้บวกหมื่นจนจบ turn ถ้า damage zone เราไม่มีการ์ดหงายอยู่หงายหนึ่ง dam ใส่สองครับผม อ่าเห็นว่า Shadow มันจะมีคืน dam แต่ Royal ไม่มี มาฮาครับ counter blast หนึ่ง call เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจากมือของคุณหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ และ unit นี้บวกห้าพันใส่สี่คล้ายเทคมันจะคล้ายๆกับเอ่อตัวตัวเกรดหนึ่งของ Royal อะตัวลากเพื่อนลงมาด้วย อันนี้เป็น common ครับผมหาได้จาก บี ที คาสบาร์เมื่อ unit unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับ power บวก สามพัน ตามจำนวน rear guard ของคุณที่มากกว่า rear guard ของคู่แข่งจนจบการต่อสู้ อ่า rear guard มากกว่า หนึ่งใบก็บวก สามพัน นะครับผม ต่อเกรดสองเราจะใส่กันแค่ สิบเอ็ด ใบเอง เราจะเน้นเกรดหนึ่งเหมือนเดิมตาม step Shadow ครับผม ปีกดำ สุดยอด พี อาร์ อาหารแห่ง Shadow Paladin เกิดมาเพื่อถูกกิน อ่า ซอสเบเกอร์ ปีกทมินครับผม ปีกดำ power ห้าพัน นะครับ ใช้เนวานดึงมาได้ มันบอกว่า text auto ช่อง rear ครับ เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ถ้า unit นี้ลงมาจากมือ unit นี้ได้รับ power ห้าพัน ใส่สองใบพอครับ เพราะตัวจั่วเราเยอะ อันนี้ใส่ Buster Dagger มาสองใบครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือการ์ดที่ unit นี้ boost hit vanguard ยัสโซครับ คู่แข่งเลือกยิง rear guard ตัวเองหนึ่งใบ ใส่สองครับ เผื่อมีฮิตยิง ชาลอนครับ สามใบ auto ช่อง R ครับ เมื่อ unit นี้ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ soul blast หนึ่งครับหงายหนึ่ง dam แล้วบวก สามพัน อ่าตัวหงาย dam เรามีห้า ห้าใบแล้ว ต่อมา เนวานครับ rest เป็น act ครับ rest unit นี้ ค้นหาการ์ดที่มีพลัง ห้าพัน จากกองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดนั้น ลงช่อง R ที่ไม่มี unit อยู่ และสลับกองการ์ด ความสามารถนี้ใช้งานได้แค่ชื่อเดียวกันนะครับ ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือต่อให้จะมีตัวเองใบอื่นก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้เป็น common ครับ ใส่มาสองใบ Nightmare Painter เมื่อลงสนามครับนำการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop zone ของคุณเข้า soul และอยู่ในนี้บวก สามพัน ตัวเติม soul นั่นเอง Buster Javelin อันนี้ใส่ไว้ใบเดียวครับ เมื่อลงสนามถ้าคุณมี rear guard เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าใบอื่นในสนาม counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วบวก สามพัน ครับผม อ่าเทคก็สลับข้างกับ Royal Paladin ครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ คีเจ็ดดอห้าอ่ามันจะช่วยเพิ่มมือให้เราได้อีกหน่อยนึง คีเจ็ดครับผม ฮิวซี ก็ดอ พี จี สี่ใบแล้วก็ดอธรรมดาหนึ่งใบครับผม คีเจ็ดดอห้า รูปแบบทำการทำเกมก็กดดันครับ กระจาย force ลงช่อง rear ช่อง van ดูตามจังหวะได้เลย เราก็จะมีตัวเน้นจั่ว ตัวเลขฟรีก็พยายามรีดรีดกอง อันนี้ก็จะคือรีดกองออกมากินเสร็จปุ๊บ ถ้าเป็นฝั่งรอยัลก็จะรีดกองออกมาช่วยตีนะครับ key main หลักก็ยังจะเป็น ตัวนี้ ยิง dam ก็ได้ กด dam บวกหมื่นห้าบวกคีก็ได้ ขอ พี จี ได้แน่นอนตัวนี้ ส่วน Dark Director ก็แล้วแต่จังหวะในการเติมบอร์ด <coughs> เอาพลังเข้าใส่หรืออะไรลักษณะนี้ครับผม ก่อนจากกัน ฝากซองคุม sleeve Aegis ด้วยนะครับ ขนาด หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่ หนึ่งกล่องมี แปดสิบ ซอง สองร้อยห้าสิบ บาทครับผม สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee มีอ่า ช่องฟูโนวาฟันโนวามั้ง หรือฟูโนวาเนี่ยแหละ เขาก็ขายเหมือนกัน เขารับเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรา นะครับ ติดต่อลองติดต่อไปได้เหมือนกัน ลองใช้ดูเถอะครับ อันนี้คุ้มจากร้านของไทยเอง ควบคุมคุณภาพโดยร้าน Spellbook นะครับผม โอเค งั้นคลิป เด็กหล่อเท่ ด้านมืดเราก็จบเท่านี้ งั้นลาละครับ สวัสดีครับผม